คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่ซี้ตีเนียนครับรายการคู่ซี้ตีเนียนของเราเนี่ยนะครับมาตอนบ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์ทางช่องเก้าแบบนี้เราจะไปตีเนียนกับคนดังทั่วฟ้าเมืองไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ ต้องบอกทุกคนก่อนว่ารายการเราเนี่ยนะคะ ย้ายเวลามาอยู่วันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งแบบนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปตีซี้กับซุปตาต่างๆ วันนี้เดี๋ยวก่อนวันแล้ววันนี้ล่ะ ซุปตาที่ว่าเนี่ย
อ้าวก็นี่ไง
ทำไมพี่ลิพาพี่มาอยู่เหมือนเป็นแบบว่าเขายังทำบ้านไม่เสร็จเป็นอะไรก่อสร้างกันเต็มไปหมด
คือ คือแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้ในเรื่องของไสยศาสตร์เฮ้ยมันยังไม่ได้ดึงเบรกมือไว้ไสยศาสตร์โหราศาสตร์ดูดวงฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยนี่บ้านเขานี่ตอนนี้กำลังปรับฮวงจุ้ยชุดใหญ่
ว้าย เออ ค่ะ
ขอบอกบ้านนิดนึงว่าเขา
นี่
จอมแฉนี่ไงมาแล้ว
ฮะ โอ้มาพร้อมเสียง
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือดีเจฝีปากกล้ามดดำคชาภาที่แฉดาราจนกลัวกันทั้งวงการมาแล้ว
คือบ้านเดิมของคุณเหรอคุณอยู่มากี่ปีที่นี่
คือคือนี่ อยู่บ้านหลังเนี้ยสี่สิบปีคุณพ่อย้ายบ้านไปเราก็เลยยึดหลังนี้เลย
อ่า อ๋อนี่คือเรายึดเอง
ก็เลยอยู่มาตั้งแต่เด็ก
ยึดเองก็เลยกลัว
อืม
อ๋อก็เลยแต่งเองทำอะไรเองใหม่ที่นี่
เอออะไรมา ก็มันสี่สิบปีแล้วนี้
อ่าอันนี้คืออะไรที่ทำเพิ่มเหรอ
แต่อันนี้ดูเป็นแบบว่า new arrival new arrival
เป็น modern พีมัมเป็นคนที่นิสัยกลัวการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อ่า
อันนี้จริงๆเนี่ย inspiration จริงๆก็มาจากบ้านของคุณภูริที่ปลาย
พี่ปายเออเหมือนนี่คุณไปเยี่ยมบ้านผมมา
จริงป่ะ อ๋อ
แล้วเนียนมานี่หลังคาหมาแหงนผมมาดูอยู่นี่
แล้วก็เป็นเหมือนห้องนอนภูริเลย
เหมือนบ้านผมเลย เหมือนห้องผมเลยเ
คุณก็ไม่คิดอะไรเลยนอกจากมา
ไม่คิด
ออ
แล้ว
อ๋อ
เออ
บริเวณอุ้ยเอาแบบสดๆแล้วเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอน
เอามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่ยังไม่เสร็จยังไม่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วมาอีกที
เสร็จ
เดี๋ยวเสร็จแล้วมา
ค่ะ
ที่ผมอยากรู้คือผมได้ยินมาว่าคุณทำฮวงจุ้ยด้วยเกี่ยวกับบ้านคุณ
ค่ะ
เห็นบ้านที่กำลังสร้างของมดดำไปแล้ว เรามาดูกันต่อว่าเขาสร้างบ่อปลานี้ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจะแก้ไขในเรื่องไม่ดีอย่างไร
ก็อยู่มาก็ทำบ่อไปเรื่อยนี่คือบ่อแบบเหมือนตอนเมื่อก่อนมันตื้นอยู่ขนาดนี้เห็นไหมฮะ
ดีนี่นะ อ่าอ่า
อือฮึ
มันก็จะแบ่งมาแล้วก็จะเริ่มขุดลึกลงขุดลึกลงอะไรเงี้ยจนเหตุการณ์ล่าสุดผ่านมาเนี่ยตัวเองเลี้ยงปลาคาร์ฟ
อ๋อ
ค่ะ
เลี้ยงปลาคาร์ฟตัวขนาดนี้แล้วว่า
อือฮึอือฮึ
อ่าอ่า
อยู่ดีคุณพ่อไม่สบายต้องผ่าตัด
ครับ
หัวใจก็คือว่าในระหว่างที่พ่อผ่าตัดหัวใจอ่ะ ปลาคาร์ฟที่เราอยู่ทั้งหมด
ครับ
ก็ลอยขึ้นมาตายหมดเลย
ว้าย
เหรอโอ้เหมือนว่ารับแทน
เหมือนกับว่ารับเคราะห์ไปแทนก็เลยเชื่อว่าตรงนี้แหละเออมันมันมันน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สำเร็จ
เบื้องหน้าเรานี่ดีกว่าเป็น
นี่นี่คือ
หิน
หินพิเศษของมดดำก้อนนี้มองได้หลากหลายมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม และยังเป็นอะไรได้อีก เราไปฟังมุมมองของเขากันเลยครับ
มามองมุมนี้
ก็ดูจะเป็นอะไรอ่ะ
ผมว่าเหมือนพระพิฆเนศนะ
เห็นมีเป็นเหมือนเป็นงวง
ใช่ไหม มีเป็นงวงเป็นอะไรมาเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระพิฆเนศในองค์เดียว
ของท่าน
ก็เหมือนกับเราคือว่าครึ่งหญิงครึ่งชายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เออ เอ
คิดเองนะ
อ
อ
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะจ๊ะ
โอเค
นี่น้ำจิ้มของเรื่องของไสยศาสตร์หมอดู
ไปหาที่นั่งคุยต่อดีกว่า
ต่างๆ โอ้มีผู้ชายซ่อนอยู่คุณผู้ชม มีผู้ชายซ่อนอยู่
ผู้ชายไว้ในบ้านสองคน
นั่นไง อยู่ดีๆสองพิธีกรคู่ซี้ก็บังเอิญเจอผู้ชายที่มดดำซุกไว้ในบ้านสักงั้น เรามาดูกันต่อว่ามดดำจะแก้ตัวยังไง
นี่คือแขกรับเชิญพิเศษที่ไม่ได้นัดหมายนี่คือหนุ่มๆที่คุณซุกไว้ในบ้านคุณใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
นี่ยังเดินมาห้องแรกเองนะ เจอสองคนแล้ว
ข้างบนมีอีกไหม
ข้างบนมีอีกปะ
มีครับ
มีเหรอ
เปล่าไม่ใช่ผู้เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
สวัสดีก่อน
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัว
เพื่อนนี่อะตอมเป็นช่องเจ็ดเป็นดารา
ครับชื่ออะตอมสัมพันธภาพ
แบงค์
เพื่อนของอะตอม
เพื่อนอะตอม
กับอะตอม
อย่างนี้วันนี้เราจะมาแฉมดดำ
ครับผม
ถูก
เคล็ดลับในการชวนเพื่อนมาสนุกที่บ้านเนี่ยเออ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบปีแล้วก่อน
แฉเลยดีกว่า พี่เป็นคนชอบแฉคนอื่นผมขอแฉพี่คืนมั่ง
แฉเลยอะตอม
เริ่มต้นเลยเนี่ย ตอนนั้นผมอายุสิบเก้าครับ
อ่ายังเด็กยังอ้อหน้าใส
ยังอ้ออยู่เลยครับ
เป็นพระเอก
เฮ้ยมึงมาบ้านกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยพอสมควรนะเว้ย
เออน้องมาเลยน้องมาเลยแป๊บเดียวก็มีวางมีอ้าวน้องมา
มอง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 
จะขึ้นไปอาบน้ำก่อนขึ้นไปอาบน้ำก่อนเดียว
หมายว่าไงหมายความว่าไง
ไปอาบน้ำก่อน
ให้ใครไปอาบน้ำ
ให้ผมบ้างให้เพื่อนบ้าง
ไปอาบน้ำ
ก่อนปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเปิดเข้าเปิดออกห้องเปิดออกอ้าว
เฮ้ยหมายความว่าคุณแอบดูเขาอาบน้ำเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เคล็ดลับไงคุณต้องเช็คของก่อนเหรอ
โชว์หุ่นด้วยมีโชว์หุ่น
ใช่
นี่ตอมตอมตอมดูไหนดูนี่ดูหุ่นหน่อยดูหุ่นหน่อยมีอย่างนี้ด้วยครับ
เฮ้ยทุกคนฉันฉันฉันเชื่อเลยนะว่าเออเวลาเราไปเปิดบ้านคนอื่นเขาเนี่ยมันจะอีกความรู้สึกหนึ่งนะ
โอ้โหมันหน้าแดงหน้าแดง
แล้วคุณกะว่าจะทำอะไรเขา
จะทำชำเราอะดิ
โอเคนะพูดก่อน
แกทำจำเรา
กะเลย
ความจริงความจริง
ช่วงหน้ามาดูกันต่อว่าผู้ชายที่ถูกหลอกมาจะโดนมดดำหลอกมากินตับกระทำชำเราหรือเปล่า
เต็มเหนียวเต็มแนว เต็มเหนียว ยังไงมันไม่ได้ก็ไม่ใช่มดดำหรอกเว้ย
สนับสนุนโดย ใหม่มิตซูบิชิมิราจ น้ำดื่มตราสิงห์ แบนเนอร์ไบรท์
คู่ซี้ตีน คู่ซี้ตีเนียน
ช่วงที่แล้วเราได้ไปเจอสองชายหนุ่มที่มดดำซุกไว้ในบ้าน มาดูกันต่อว่าสุดท้ายมดดำจะได้กินหรือไม่ได้กิน
แล้วคุณกะว่าจะทำอะไรเขา
จะทำชำเราอะดิ
โอเคนะพูดก่อน
แกทำจำเรา
กะเลย
ความจริงความจริง
เชื่อไหม หุยคืนนี้ฉันสวยมาก ผู้ชายระดับดาราดัชชี่เนี่ยหกคน
ต้องสักคนนึง
อ๋อนี่หกคนมาทั้งมามาพร้อมกับหกคนเลยเหรอ
คนนึงต้องได้
โอ้
คุณนัดมาหกคนเลยเหรอ
โอ้ยมาเยอะ
ฉันคิดเลยว่าเต็มเหนียวแล้วเว้ย
ต้องได้สักคนเหรอวะ คันปากคันปาก
เต็มเหนียวเต็มแนว เต็มเหนียว ยังไงมันไม่ได้ก็ไม่ใช่มดดำแล้วเว้ย
เอาละต้องเอา
น้อง ไปไปไปเดี๋ยวเหนียวตัวอุ้ยตายไปเที่ยวกันมาเนี่ย
ไปอาบน้ำ
เปลี่ยนผ้าไปเปลี่ยนผ้าไป
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
อาบน้ำไปอาบน้ำไปกางเกงแพรแจกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไม่
เปลี่ยนผ้าตัว เออ
กางเกงแพรเขาบอก
เออ
ได้ยินมานานแล้วเขาบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
มดมดดำกางเกงแพรเนี่ยคุณต้องแจกกางเกงแพรก่อน
อ๋อใช่
หรือคุณต้องใส่ชุดแพรของคุณลงมาแบบนางไม่
ไม่ใช่แจกครับแจกด้วยครับเพื่อเพื่อให้เดินแล้วมัน
อ๋อ
ลื่น
เออ
แฝงเงี้ย
แกว่งแกว่ง
แฝงเงี้ยแฝงแล้วเขาก็
สีสีผ้า
ปึ๊บแล้วเขาก็จะมองหน้าทีแล้วก็เออเป็นไงบ้างเออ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 มันใส่ชุดนี้แล้วดูดีนะดูดีนะเออ
มันจะเข้ารูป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 
ตอนช่วงพัดลมเป่าพัด
เออ อย่างเงี้ยครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยอย่าลืมช่วงหนึ่งที่เขาจัดระเบียบสังคม
ค่ะ
ครับ
อ่า
มันก็หาที่เที่ยวหลังตีสอง
ไม่ได
ยาก้
อันนี้มาต่อ after party มาต่อ
มาต่อครับมาต่ออ่า
น้องเอ๊ะผู้หญิงเดี๋ยวมาบ้านพี่เนี่ยจะเอาแฟนเฟิร์นมาจะตำรวจมาจับพี่หรือเปล่าพี่เสียหายหรือเปล่าหนูเอาเมียไปส่งกันให้หมดไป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 อย่าวุ่นวาย
ไม่เอานะ
เอ
พี่ปวดหัว
อได้ได้ได้
กว่าทุกคนก็ตีสามปุ๊บมันก็จะเหลือแต่ผู้ชาย
คือคนไหนคนไหนที่พี่มดดำหมายตาไว้เบอร์หนึ่ง
มา ไอ้นี่ไหมไอ้นี่
อีนี่
นี่เลยครับชวนแล้วชวนอีกพี่ชวนแล้ว
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นนักเทนนิสระดับชาติ
ชวน เออ
นักกีฬา
เยาวชนเยาวชน
นักกีฬาล่ำ
ด้วย
ดาราด้วย
หุ่นดี
แล้วเมื่อก่อนมาถ่ายอิมเมจนี่คือความใฝ่ฝันที่จะได้กินมัน มาถ่ายหนังสืออีเมจโอ้ยมันรอ
แล้วเอายังไงถึงรอดได้เอาตัวรอดได้ยังไง
นี่ไงจะเล่าปุ๊บ
อ่าฟังฟังฟังเขาดีกว่าฟังเขาดีกว่า
ทุกคนมันก็อาบน้ำหมดลิทุกคนอาบน้ำหมดเฮ้ยเปิดแบบว่าปาร์ตี้เปิดเพลงกันไปแล้วก็ต้องคิดว่า
อ่า
อยู่ในกำมือกูแล้วล่ะ
อ่า
เออ
นึกออกป่ะ
นึกออกค่ะ
เอาละสบายตัวแล้วเดี๋ยวตาเราอาบน้ำก่อน ในระหว่างที่ฉันอาบน้ำ
อ่า
กูก็เอ๊ะอะไรใครตอกตะปูตอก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 หน้าห้องน้ำกูวะ
เออ
มันเอากุญแจไปล็อกในห้องน้ำฉันมันไม่ให้ฉันออก
ไม่ออก
แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ารวบตึง
รวบตึงมา
ทุกขวดที่อยู่ข้างหน้าที่กูหมดเงินซื้อไปเพื่อล่อมันมาเนี่ย
เอาไปเลย
หมดเกลี้ยง
หมดเรียบ
มันเอาไปให้ชะนีกินต่อ
แล้วมันเอาตะปูมาจากไหนอะ
โอ้โหตายแล้ว
ไม่รู้มันไปเอาเนี่ยคือมัน
แล้วมันเอาตะปูมาจากไหน
มาต่อไงพี่หา
ฮะ
หากันมีผมมีแอมอย่างเงี้ยหาเฮ้ย
มันอยู่กันหลายตัวมันก็คิดอะไรชั่วๆกัน
เออ
มันจะซัดเราแน่เลยว่ะเฮ้ย
ได้ไง
เอาแล้วโกรธแล้วโกรธโกรธ
ทุกคน
โอ้
ไหมโกรธไหม
เอ็นดู
โกรธเกลียด
โกรธโอ้ยด่าเลย
เกลียดเกลียดด่าเลยนะ
เกลียด
ด่าแบบไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้โอ้ยด่าใส่แรงเลยอะ
แล้วหลังจากนั้นมาสนิทกันได้ไงอะ
ด่าครับ
ก็คือแบบว่าไม่พูดกันประมาณสักเท่าไหร่ห้าหกเดือนมั้งจนโตขึ้นมาเนี่ยเราเราเราก็ทำงานไม่อะไรที่มันลุยๆอ่ะ
ก็คุยครับเริ่มโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็กลับกลายเป็นพวกมันที่ไปทำให้เรานะมันมันก็แปลกนะพิมพ์คือจากเด็กที่เราจะจะกินเขาหรืออะไรเงี้ยคืออย่างบางทีเราทำงานไม่ไหวอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ค่ะ
อ่า
เราก็ส่ง
พวกนี้ไปทำแทน
ทำไมถึงรักพี่มดดำคะ
จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนพูดจาโผงผางครับแต่ว่าจิตใจลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งครับ
ค่ะ
อืม
สอนนะครับสอนนะครับ
นางเอกอ่ะ
อื
เออ
สอนเรื่องธรรมะสอนเอ่อสอนเรื่องธรรมะสอนเรื่องการใช้ชีวิต
มสอนสอนอะไรบ้าง สอนอะไรบ้าง ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอ่อเกิดเป็นคนเนี่ยต้องเอ่ออยู่ในความไม่ประมาท
มันก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กันหมดคือกลายเป็นแบบว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นเหมือนของเขาอะ
อืม
ครับ
อืมก็เราก็เป็น
ที่ที่เขาสบายใจ
ที่ที่เขาสบายใจคุยกัน
ซึ่งทุกวันนี้นะฮะฉันเป็นผู้อาศัยนะฮะ
เขาอยู่
เพราะวัน
<laughs> อยู่บ้าน
กันประจำ
ดีคือดี
น้อยกว่าเขา
เมียมันเอามาอยู่ด้วยฮะ
มีเมียมาอยู่ด้วย โอ้โห
เมียมืออะไรกันพี่
แม
มันเอาแฟนมัน่เอาแฟนมาเอาผู้หญิง
โอ้โหเสียเลยเฮ้ย
กลับมาปุ๊บฉันก็เลยรู้สึกว่าตายแล้วนี่บ้านฉันหรือบ้านฉันเข้าบ้านผิดเนี่ย
อ้าวใครอ่ะ
ฉันนี่เต็มบ้านฉันเลยพิมพ์
เอา
ก็ทา
เออเอาเป็นว่าเราก็อบอุ่นนี่ก็เหมือนสมาชิกในครอบครัวไป
เป็นว่าพี่มีน้ำใจ อืมอืม
เล่าประสบการณ์การดูหมอของคุณดีกว่าผมเห็นมาเมื่อก่อนมีสักยันต์โดนหลงโดนหลอกอะไรนี่
เห็นบอกว่าโดนหลอก
แบบว่ามันมัน
เออไม่จะได้เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าเราควรจะเชื่อยังไงอ่า
ยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนเนี่ยดูหมอดะเลย
อ่า
ดูตั้งแต่หมอดูแบบที่แปลกๆสุดก็คือบีบนม
อ่า
ฮะ
เฮ้ย
บีบนมยังไงวะ
ทำจริง
บีบนม
แปลกสุดบีบนมยังไง
คือคุณยายห้าสิบอะไรเงี้ย
บีบ แล้วคุณไปนั่งดูนมคุณยายห้าสิบเหรอ
ก็จะบีบนมว่านมออกมาบีบปิ๊ดแล้วจะออกมาแบบว่าคำตอบเป็นยังไง
ปิดแบบไหนปิดยาวปิดสั้น
อะไรอย่างเงี้ยใช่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 
ใช่ไหมคะ
อ๋อเราเป็นคนไปบีบนมเขาแก
ใช่ ไม่รู้เขา
เขาบีบเอง
เป็นคนไปบีบนม
เขาบีบเองอีบ้า บีบทำไมล่ะ
ประสาท
มีหมอดูลูกเจี๊ยบ
อันนี้เคยได้ยินค่ะหมอดูลูกเจี๊ยบ
หมาย หมายถึงว่าไง
หมอดูลูกเจี๊ยบเนี่ยเพิ่งล่าสุดเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นรายการบอกเก้าร้อยสิบหลุดก็ไปดูกับพี่หนุ่มกรรชัยเว้ย ว่ารายการจะกลับมาหรือเปล่า
อือฮึ
อ่า
พี่หนุ่มก็ปล่อยปล่อยเออ
ลูกเจี๊ยบ
ปล่อย
ลูก
ให้
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบก่อน
เดิน
ลูกเจี๊ยบบอกว่ารอไปเถอะไม่กลับมาหรอก อีกครั้งหนึ่งมันก็อ่ะไหนลองดูสิลูกเจี๊ยบวิ่งแบบว่าเดี๋ยวกรกฎาจะกลับมาตอนบอกพี่หนุ่มบอกว่าไม่กลับตัวพี่หนุ่มอ่ะไม่กลับมา
อ่า
ของมดดำอ่ะ
กรกฎากลับมา
เดือนกรกฎากลับมา
อ๋อ
แล้วกลับมาจริงไหมของมดดำ
กราบ
แล้วของพี่หนุ่มไม่มีพี่หนุ่มไม่ได้เป็น
พี่หนุ่ม ไปเอาเวลาเช้าทำกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไง
อ๋อทำไอรายการในครัวครัวของอาจารย์ยิ่ง
ทำอาหารทำอาหาร
เออ
ศักดิ์
แล้วก็เลย
อ๋อ
ไม่ได้ไปทำรายการนี้แต่ที่ไอ้แบบโดนหลอกสุดๆเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นแบบว่าหมอดูที่หล่อใช่ไหม เขาก็หลอกบอกว่า
ไปซัดเขาอีก
เนี่ยกูไม่ได้ซักอีบ้าซักเขาได้ไงเลย
เอาเหรอ เผลอแป๊บเดียวไปซัดเขาอีก
เออ
คือหมอดูคนนี้ก็ประมาณว่าดวงเนี่ยตกมากเลยอะ
ตอนนี้ดวงตกอยู่เราก็เชื่อทันทีโดยที่ไม่เช็คกับหมอ
เขาบอกพี่มดดำ
มาจากก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่ารายการก็หลุด
อื่น
อืม
แจ๊กมีปัญหาอะไรเงี้ย
อ่า
ดวงตกมากเลยอ่ะ กูเอาแล้วสิเริ่มมีความเชื่อเอ้ยดวงตกแล้วจริงๆจริงๆแหละคงตกแล้ว
ตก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 
เฮ้ยจะแก้ยังไงดีวะ
อ่าถามเขาเขาบอกไหมว่าแก้ยังไง
ต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือเปล่าไม่ใช่
อ่า
เงินเงิน
ของเราเนี่ยเกี่ยวกับราคี
ลาคี
ต้องไปอาบอบนวด
<laughs> หมายถึงว่าไปแก้ดวงด้วยการไปอาบนวดแล้ว
มันเกี่ยวอะไรพี่มันเกี่ยวอะไรวะ
แล้วต้องให้ฉันเนี่ย ไปมีอะไรกับหมอนวดหมอนวดหมอนวด
เกี่ยว จริงเหรอ
แล้วแล้วแล้วคุณไปไปได้ไปอาบนวดไหม
ฮะไม่ไปเออเอางี้ใช่ไหมอาจารย์คือ ทุกวันนี้ สิ่งสองสองอย่างที่เด็กคือเด็กและสตรีเนี่ยคือเกลียดมาก <laughs> คือไม่สามารถมีอะไรด้วยนะ โดยเฉพาะสตรีเนี่ยเกิดมายังไม่
อ่า
ไม่ได
เคยมีอะไรเลย้
อ่า
อ้าววิธีแก้อย่างอื่นได้ไหมเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
คุณมานี่มานี่มานี่ ท่านคุณต้องหาตัวตายตัวแทนคุณ
อะตอมแล้วกัน
เอา <laughs>
เอาไปใช่
<laughs> เอาง่ายไป
หมายถึงว่าให้จ่ายตังค์ให้หมอไปไปไปแทนเงี้ย
ไม่ใช่ก็ต้องหาคนตัวตายตัวแทนไป
อืมมาทำแทน
แล้วก็เลยเอ๊ะสงสัยเอาคนขับรถก็ได้มั้งวะอะไรอ่ะ
อ่าให้ไปเที่ยวอาบนวดแทนเรา
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ทุกอย่างถ้าคุณจะไปหาเด็กให้อาจารย์คนหนึ่งให้เด็กไอ้อาจารย์มีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมพิมพ์ ข้างนอกเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยปรากฏข้างนอกนี่มีแต่เด็กนักศึกษาล้วนๆเลยนะน้อง
โหแสดงว่าเขาก็หลอกเด็กผู้นี้ด้วยดิ
ที่มารอ
แล้วล่าสุดรู้สึกจะโดนปิดตำหนักไปแล้วที่แบบว่าหลอกข่มขืนหรืออะไรซัมติงใช่
ด้วย เออเออ
อ๋
ไหมที่เรามีข่าวอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
อก็แสดงว่าเหมือนว่าเหมือนสอนว่าจะทำพิธีให้แต่ต้องต้องมาทำพิธีคลาคะกับ
เจิมให้
เอ
เขา
อ่า
อ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันก็คงไม่อยากจะราคากับฉันถ้าเขาถ้าเขา
เออเขาก็เลยจะให้แก
ถ้าเขาอยากจะราคากับฉันโอ้ใช่ I'm ready นึกออกไหมจ๊ะ
เพราะว่าหมอดูหล่อด้วย
I'm ready.
อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่โดน
Welcome welcome
เออ
หลอก
เอาละสิโดนหมอดูหลอกยังไม่พอช่วงหน้ามาดูกันต่อว่าอะไรที่ทำให้มดดำโกรธได้ถึงขนาดนี้
โกรธก็โกรธ อะไรจะเกิดขึ้นว่าเหมือนในหนังอะ
เออ
อะไรจะเกิดขึ้นวะเอาละเว้ย
สนับสนุนโดย ใหม่ มิตซูบิชิ มิราจ น้ำดื่มตราสิงห์ แบนเนอร์ไบรท์
คู่ซี้ตี คู่ซี้ตีเนียน
ช่วงที่แล้วมดดำถูกหมอดูหลอกตุ้นจนเปื่อยแต่อะไรก็ไม่เจ็บจี๊ดปรี๊ดแตกสุดเท่ากับโดนผู้ชายหลอก
ไม่แล้วพี่มดดำเคยพาไปดูหมงดูหมอพาไปทำบงทำบุญเออ
โอ้โหไม่เหลือครับ
ไปไหมไปไหม
เป็นยังไงบ้างเขา crazy มากไหมหลังๆนี่
มากๆครับ
เหรอ
เอ่ออย่างครั้งล่าสุดนี่จะพาไปไหว้ราหูทุกวันพุธแล้วก็นำสวดด้วยครับ
น้ำสวด
ราโหมามะอะไรครับโอ้โห
ก็คือแบบว่า
จำได้แม่นจำ
เก่งมากครับเก่งมากครับ
มันก็จะมีหนังสือนั่นแหละก็ให้เขาสวดทั้งนั้นมันก็ไม่ไหว้กันอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือแบบว่าประมาณว่าช่วงราหูยกย้ายอะไรเงี้ยเฮ้ยก็ไหว้ซะเบื่อแบบเราไม่รู้ว่า
อ๋อ อ๋อ ก็ต้องมีเผื่อจะได้ดวงไม่ดีเสริม
เป็นเรื่องที่ดี
เออก็ไปกันเถอะเราเอาทำแล้วสบายใจอ่ะ
กันอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องหวังผล
ไม่ต้องหวังผล
เออ
อืมไม่ต้องขออะไรมาก
ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เขาบอกไม่ให้บนอ่ะ
ค่ะ
ห้ามบน
เมื่อก่อนเราบนด่า
เมื่อก่อนบนบนไหมบนว่าอะไรบ้าง
บนโอ้บนด่าเลย
แล้วเคยแก้บนมันๆอะไรบ้าง
ฮะ อันนี้เรื่องจริงๆเลยนะ
อ่า
แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงชีวิตจนถึงทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนมีแฟนเป็นนายแบบเว้ย
อ่า มีแฟนในแบบอ่า
เออ
เอิร์ธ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 
อ่า
เฮิร์ต
โอ้
แล้วแล้วแฟนใน
มาก
ยเสียหลักเลยครับเสียหลัก
แบบนี้ในแบบนี้
วันดีคืนดีระหว่างนั้นหมอดูก็ดูดวงฉันเว้ยนี่ เอ๊ะทำไม นายแบบเราก็คิดว่าเราสวยเนาะเพราะคิดว่ามดดำเนาะนึกออกไหม
อ่า อ่า
เอ๊ะทำไมผู้ชายชอบชอบเอาโทรศัพท์ไปคุยโทรหาผู้หญิงดีดีนะ
อ่า
อืม
หมอดูบอกเอ๊ะหมอดูขาหนูทำยังไงดีครับผู้ชายติดผู้หญิงเยอะเยอะเนาะเราก็ลืมไปว่านั่นคือธรรมชาตินะเราคือติดธรรมชาติ
อ่า อ่า
หมอดูนี่มีวิธีแก้สงสัยเนี่ยผู้ชายโดนของแน่เลยผู้ชายเหรอคะ
โอ้โห
ผู้ชายโดนของแล้วเราจะแก้กันยังไงดีล่ะคะถ้าเรือตรงท่าท่าพระจันทร์แกนึกออกมา
อ่าท่าเรือใหญ่ๆนะอ่า
ให้ฉันนะไปตักน้ำใต้ท้องเรือ
แล้วเอามากินเหรอ
ไม่กินสินี่จะลอกล่ะไปตักน้ำใต้ท้องเรือทั้งหมดเก้าลำ
อ่า
ลิฉันก็เอาแล้วสิงานแต่
เก้าลำแล้วเรือมันว่ายมาไปมาเธอไปตักยังไงวะใต้ท้องเรือ
ว่ายเรือต้องไปใต้ท้อง
หมายถึงมันก็จะมีน้ำซึมเข้ามาอยู่แล้วไอ้ใต้ท้องเรือมันก็จะ
อ๋อที่ที่เราอยู่เนี่ยเหรอใต้ท้องเรือที่เรานั่งอยู่เอาในนี่อ่
ใต้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเหมือนต้องขึ้นเรือให้ครบเก้าลำ
ะ เก้าลำผู้หญิงตักไปแล้ว
เออ แล้วมัน มันเหมือนในหนังอะพิมพ์ในระหว่างที่พี่ตักอยู่อีช่างแต่งหน้ากำลังดูแลเราอยู่อ้าวอีมาตามมึงจะตักอะไรเออกูกำลังตักน้ำอยู่เออผู้ชายไปแล้วผู้หญิงก็มารับไปเรียบร้อย <laughs> เหมือนในละครนะ
เออแล้วทำไงมันก็เหวออย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยไปไหนอะไรเงี้ยเหรอวิ่งตามไหม
แล้วจะทำยังไงจะวิ่งตามยังไงโอ้โหคนอยู่ท่าพระจันทร์แกคิดว่าคนเยอะไอ้ท่าตรงนั้นคนมันจะเยอะขนาดไหนล่ะ
เลิกตักไหมหรือตักต่อให้ครบเก้าลำ ตักให้ครบเก้าลำไหม
ไม่โอ้ยจิตใจไหนจะมาตักต่อล่ะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยแสบสุดอันนี้มันก็แบบ
อ่า กี่ปีมาแล้วครั้งสุดท้าย
โอ้ยหกปีเว้ย เดินไปลาออกกับพี่ชอตเว้ย พี่ชอตพี่รู้ป่าวว่าพี่ทำให้ความรักหนูพังหมดอ่ะพี่ชอตบอกอีนี่มึงเป็นอะไรขึ้นมาอีกแล้วล่ะเนี่ย
อ้าว ดราม่าใส่
อ่า
จริงๆหนูต้องลาออกหมดแล้วหนูไม่ทำแล้วรายกงรายการหยุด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 
ไม่มีเวลา
บ้านหนูมีเงินเยอะแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำแล้วบ้าน
เออไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เราก็ไม่จนแล้วอะนึกออกป่ะ
อ่าอ่า
หยุดเอาอีนี่เป็นอะไรไปไประงับสติเราบอกเออไม่ระงับแล้วต้องออกแล้วต้องออกออกออกอย่างเดียวเพราะว่าเออ
จะออกจะออกเพราะว่าอะไร
นึกว่าตัวเองไม่มีเวลาให้ผู้ชายวะ
แล้วสุดท้ายทำไมตอนนี้ถึงคิดได้ว่าฉันไม่มีผู้ชายดีกว่า
จนในที่สุดเนี่ยต้องขอบคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์รับจ้างข้างหน้าบ้านเนี่ยเหรอ
เฮ้ยชีวิตพี่นี่ผูกพัน
ถูก
เออ
กับอะไรแปลก
จนวันล่าสุดเออผู้ใหญ่บอกว่าเนี่ยเออเดี๋ยวขอเอารถไปหน่อยนะเออไปไหนละเอาไปหาแม่อู้ตายแล้วแต่เขาจะต้องกลับไปหาแม่เนาะมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็บอกว่าเนี่ยในระหว่างที่แบบว่าขับไปขับมามันก็เหมือนแบบว่ามีมอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยก็มาบอกแม่บ้านเนี่ยผู้ชายเอารถไปทำไมเห็นรถคุณมดดำเข้าโรงแรมมาลูด
อ๋อมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่แถวบ้านเรา
ก็ ตรงนั้นน่ะ
ๆฟ้องมาบอก
อยู่มาลูดพูดเราก็ของกูตายแล้วทำไมมาลูดล่ะจะบอกไปหาแม่ไงเอาเลยเว้ยคนนี้ของขึ้น
ตามไปเลย
มาเลย โกรธก็โกรธ อะไรจะเกิดขึ้นวะเหมือนในหนังอะ
เออ
อะไรจะเกิดขึ้นวะเอาละเว้ย
เออ
ปึ๊บ
นึกถึงฉากในหนังออกมา ที่
เปิดเข้าไป
ปั๊บปั๊บมันจะมีประมาณเจ็ดห้องปั๊บมันไปอยู่อันสุดท้าย
เปิดประตู อยู่สุดท้าย
มันไปอยู่อันสุดท้าย
เปิดมาแล้วเจอ ปี๊บ
บทจะปี๊ดเนี่ยนะ นะอย่างนี้เลยนะ กุญแจกุญแจเอาพี่พี่มาเอากุญแจพี่จะขอบคุณจ่ายค่าบ้านลูกผมสามร้อยห้าสิบ เขาก็ต้องล็อกห้องน้อง มันจะเข้าห้องถ้ามันได้ยินเสียงเราเนี่ย จะกระไรอยู่ อ๋อผ้าเช็ดตัวโอเค เอามานี่ห้าร้อยเพราะบอกว่าเอามาส่งผ้าเช็ดตัวเพิ่ม
เหมือนในหนังเลยอ่ะ
ก็
โห สุดยอดเลยอ่ะ
คือ ก๊อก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  อย่างเงี้ยนะ
เออกำกับกำกับกำกับ
บอกบทบอกบท
พี่เป็นผู้กำกับไงน้อง
อ่าเออกำกับเลยกำกับบท
ปึ๊บ
เออ เอาผ้าเช็ดตัวมาส่งครับ มันก็ต้องเดินมาเปิด
เออ
เปิดปุ๊บฉันเอาน้ำสาดมันเลยอ่ะตอนแรกเราเรียกว่าเป็นนางเอกเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายจะต้องวิ่งกลับมาขอโทษเรา
เหรอ เออ เออถามทุกคนไปเลยเออ
ผู้ชายทำไงรู้ไหม มึงมาทำไมจะวิ่งมาเตะกู นั่นแหละ มันเลยทำให้
จุดเปลี่ยน
เราก็คิดทุกอย่างมันเหมือนหนังหมดเลยพิมพ์เข้าใจไหมมันก็ต้องคิดถ้าสมมติแบบปกติผู้ชายอู้จะต้องบอกขอโทษนะอะไรเงี้ยไม่เว้ยแบบเพื่อนกันนี่คือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้น
ค่ะ
เฮ้ยมาไหมวะ
จะไล่มาวิ่งเตะ
กูอยู่กับแฟนกูไป
เฮ้ย
ไปอย่างนี้จริงๆมันจะไล่แต่แทนที่คนที่โดนอ่ะคือเราต้องรีบวิ่งขึ้นรถแล้วเราขับออกไป
โห
หนี อ๋อ
โห
แล้วรถเราแล้วรถเราทำไงอ่ะ
นี่คือจุด
ก็ให้คนขับรถไปเอาคืนสิแล้วก็เดินไปจนมันเตะเราทำไงล่ะ
หน้าไม่อายเนาะพูดถึง
ร้องไห้ป่ะพี่ร้องไห้ป่ะ
ไม่อายนะ
อ่ะผู้ชายอ่ะ
บ้าสรุปแล้วเราไม่ได้ร้องไห้หรอกกูกลัวโดนเตะมากกว่า
โอ้โหอย่างช้ำ
นี่คือจุดพลิกที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าไม่เอาอีกแล้ว
แล้วก็ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วจริงพิม
อยู่คนเดียวดีกว่า
อยู่คนเดียวแล้วก็แบบว่าผ่านมาผ่านไปดีกว่าคือมันแบบว่าหนึ่งทุกอย่างพังหมดเวลาเราทำอะไรเนี่ย
เจ็บกายเจ็บใจ ค่ะ
อืม
มันก็จะพังหมดอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราไปตั้งใจไงเราไปตั้งใจอยู่กับผู้ชายอย่างเดียวถูกไหมเอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณพี่มดดำ
เอาละครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับแหมสนุกสนานมากมายนะครับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการคู่ซี้ตีเนียนได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งแบบนี้นะครับเราจะไปตีเนียนกับคนดังมันๆแบบนี้กันทุกสัปดาห์ครับเอาละครับสำหรับวันนี้เราทั้งห้าคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ มีเรื่องดีๆ ให้คุณได้ตีเนียน ติดตามไปร่วมกิจกรรมจำได้ดีฟรีช้อปปิ้งกับแบรนเนอร์ไบรท์ในบรรยากาศการแข่งขันสนุกๆ ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซาเชียงใหม่ วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ และสามารถติดตามข่าวสารการร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบนเนอร์โปรดักต์ ห้ามพลาดนะคะ
สัปดาห์หน้าพบกับพระเอกเบอร์หนึ่งที่หายจากวงการไปเป็นหมอดู พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง มาติดตามชมกันว่าหมอดูแท่งจะใช้วิชาอะไรดูดวง จะแม่นหรือจะมั่วบ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์หน้า ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
สนับสนุนโดย ใหม่มิตซูบิชิมิราจ น้ำดื่มตราสิงห์ แบนเนอร์ไบรท์
แล้วห้องห้องไหนห้องเชือด
ไม่มี
ไม่ได้พี่เวลาพี่มดดำไปตีบ้านคนอื่นเขานะ
เพื่อนผมเป็นเป็นข้าราชการเคยมาที่นี่